สอนแล้วตัวแทนไม่ฟังทำยังไงดีคะคำถามนี้เนี่ยพี่หญิงเพิ่งได้จากลูกศิษย์คนหนึ่งที่อยู่ในคอร์สเรียนกับพี่หญิงเมื่อคืนนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากที่จะสอนแล้วให้ตัวแทนทำตามที่เขาบอก เพราะว่าวิธีการที่เขาบอกเนี่ยคือประสบการณ์ คือความรู้ที่สามารถทำให้ตัวเขาเองเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่บอกเท่าไหร่ลูกทีมก็ไม่เชื่อ บอกเท่าไหร่ก็ลูกทีมไม่ฟัง อยากให้ทำความเข้าใจแบบนี้นะคะว่า คนที่เขาเข้ามาเป็นลูกทีมเรา หรือคนที่เขาเข้ามาเป็นตัวแทนของแบรนด์เนี่ยเขาเข้ามาด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางคนเข้ามาเพราะว่าอยากจะลองขาย อยากจะมีเพื่อน อยากจะทำอะไรสนุกสนุกเล่นๆ บางคนเข้ามาเพราะว่าอยากจะเป็นตัวแทนเพื่อได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกกว่าการเป็นลูกค้า บางคนเข้ามาเพราะว่าตั้งใจที่จะทำธุรกิจเนี้ยให้ประสบความสำเร็จสร้างชีวิตหรือเปลี่ยนให้ครอบครัวเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เวลาเราจะสอนเนี่ยถ้าในคนสามกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองเนี่ยเขาไม่ได้สนใจความสำเร็จ เราจะไปตามหรือเราจะไปบอกให้เขาทำนู่นนี่นั่นเขาอาจจะไม่ทำแต่ถ้าเราไปบอกกลุ่มที่สามที่เขาเข้ามาเป็นตัวแทนกับเราด้วยเหตุผลที่ว่าอยากสำเร็จ อยากรวย อยากเปลี่ยนชีวิต คนกลุ่มนี้ค่ะให้เราโฟกัส แล้วก็สอนงาน แล้วก็บอกวิธีการพร้อมทั้งแชร์ประสบการณ์ในการทำธุรกิจของเราเนี่ยให้เขาฟัง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตามถูกคน เราจะไม่เสียเวลา เราจะไม่รู้สึกท้อ เราจะไม่รู้สึกเซ็งกับการที่เขาไม่ทำตาม เพราะคนที่เขาเข้ามาแล้วอยากสำเร็จ เขาพร้อมที่จะทำตามแม่ทีม เขาพร้อมที่จะทำตามเจ้าของแบรนด์ที่ support ความรู้ให้เขาและ support ประสบการณ์ดีๆให้กับเขานะคะ ถ้าใครที่มีตัวแทนแล้วตัวแทนไม่ฟังหรือตัวแทนไม่ทำตาม ก็ลองเอาเคล็ดลับง่ายๆ ตรงนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ พี่หญิงเชื่อว่ามันจะทำให้คุณบริหารจัดการทีมของคุณได้ง่ายขึ้น แล้วลูกทีมก็จะเติบโตด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ